สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีนะครับ30 นาทีต่อจากนี้ไปเราจะมีข่าวสารสาระและความบันเทิงมาเสริมให้คุณผู้ชมครับ สามารถรับชมสดได้ทางช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด3 plus ครับ
ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของรายการเราวันนี้นะคะโหหลายบ้านนะเชื่อว่าก็อยู่อาศัยกับผู้สูงอายุ
ครับ ใช่ครับ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะต้องตั้งใจฟังข่าวนี้กันให้ดีๆเลยค่ะเพราะว่าหลายท่านมีโรคประจำตัว
ถูกต้องครับ
ก็ต้องทานยาเป็นประจำนะคะแล้วรู้ไหมคะว่ายาหลายตัวเนี่ยสามารถทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยล้มได้เลยนะพี่วิน
ครับผม
แล้วการล้มนี่คือเป็นเรื่องใหญ่มากของผู้ใหญ่ใช่ค่ะสำคัญมากเลยนะคะแล้วก็หลายคนก็คืออยากจะทราบว่ามียาตัวไหนบ้างและถ้าเกิดหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องทานจริงๆเนี่ยจะมีวิธียังไงนะคะวันนี้เภสัชอ้อมมีความรู้เรื่องนี้มาฝากกันค่ะ
ใหญ่มากฮะ ใช่ ครับ
โอ้เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ บางยากินแล้วมีอาการง่วงซึมนะคะ
ใช่ครับ
ดังนั้นเวลาผู้สูงอายุในบ้านกินยาเนี่ยต้องดูแลท่านให้ดีๆเลย
ครับ
จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ และอย่างที่เภสัชอ้อมบอกเลยว่า ควรกินยาแต่ที่จำเป็นเท่านั้นจะดีที่สุดค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเภสัชอ้อมด้วยนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าเรื่องวูบนี่สำคัญเนาะบางทีแบบ
โอ้สำคัญ
ตื่นเช้าเหมือนกันรีบลุกบางคนความดันต่ำอายุเยอะแล้วก็มีวูบ
อ๋อ วูบ
คือไม่ต้องไม่ลุกเร็วนั่งสักพักแล้วก็ค่อยทำอย่างอื่นต่อ
ใช่วันนี้สำคัญจริงค่ะ
ใช่ครับจากเรื่องของยามาที่เรื่องของอาหารการกินกันบ้างนะฮะก่อนหน้านี้แกงส้มของไทยเรานะครับถูกจัดให้เป็นอาหารยอดแย่อันดับ12ของโลกนะฮะ
อืม โกรธมาก
แต่วันนี้ครับประเทศไทยกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งแล้วฮะเพราะว่าแกงพะแนงของไทยเราถูกจัดให้เป็นอาหารอันดับหนึ่งนะฮะประเภทสตูที่ดีที่สุดในโลกครับ จากเว็บไซต์ TasteAtlas นะฮะเป็นเว็บไซต์รวบรวมบทความและข้อมูลเกี่ยวกับอาหารยอดนิยมทั่วโลกได้ทำการจัด100อันดับสูงสุดประเภทสตูที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับเผื่อบางท่านไม่ทราบว่าอาหารเมนูสตูคืออะไรสตูคือการทำอาหารอย่างหนึ่งของชาวตะวันตกนะครับคือการเอาเนื้อสัตว์หรือผักมาต้มมาตุ๋นจนอ่อนนุ่มหอมกลุ่นเข้าถึงเครื่องนะฮะคือเนื้อนี่จะเปื่อยนุ่มเลย
พูดเลยหิวเลย
ซึ่งข่าวดีก็คือแกงพะแนงจากประเทศไทยของเรานะครับถูกโหวตให้เป็นอันดับหนึ่งอาหารประเภทสตูที่อร่อยที่สุดในโลกเฉือนแกงกะหรี่คันเลของญี่ปุ่นที่ถูกให้เป็นอันดับ2ไปนะฮะโดยเว็บไซต์บอกว่าพะแนงมีความโดดเด่นเรื่องความเข้มข้นของน้ำแกงนะครับและมองว่าพะแนงเป็นหนึ่งในแกงกะหรี่ชนิดหนึ่งของไทยซึ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วเว็บไซต์นะฮะอาจจะใส่รูปผิดไปหน่อยนะครับเพราะในเว็บไซต์รูปที่ขึ้นมาเนี่ยมันคือแกงเขียวหวานที่ออกจะมีสีเขียวนิดๆนะฮะอันนี้ดูตามหน้าจอนะฮะเราแยกเห็นชัดเจนเลยว่าฝั่งที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานี่นะสีเหลืองๆนี่นะฮะคือแกงพะแนงนะส่วนฝั่งขวานี่คือแกงเขียวหวานนะฮะแกงพะแนงจะต่างจากเขียวหวานตรงที่ว่าเขามีถั่วบดใส่ด้วย
อ๋อ
เลยทำให้เป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับนอกจากพะแนงแล้วยังมีเมนูอื่นๆอีกนะฮะที่ติดอันดับในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นแกงมัสมั่นนะฮะที่ติดอันดับ10แกงเหลืองโอ้เปรี้ยวๆแซ่บๆนะครับติดอันดับที่33และแกงเผ็ดร้อนๆเผ็ดๆติดอันดับที่35นะฮะและนอกจากนี้ขนมจีนน้ำยายังอยู่ในอันดับที่90ด้วยครับก็เท่ากับว่า1
ว้าว
2 3 4 5 อันดับของไทยนะฮะของแกงเราที่ติดในระดับโลกนะครับต้องบอกว่าอาหารจานเดียวกันบางคนกินแล้วยังบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแตกต่างไกล
ค่ะ อืม
แตกต่างกันก็ลิ้นใครลิ้นมันแล้วแต่คนนั้นนะฮะแต่ต้องดีใจที่ต่างชาติชอบอาหารของไทยเรานะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอาหารไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆเลยนะคะแหมพี่วินอ่านนี่
จริงๆ จริงๆครับ
inner มาเต็มมากเลยนะ
มาเต็มครับอาหารไทยเรา
ดิฉันฟังแล้วโอ้ยหิวเลยทีเดียวค่ะแหมพูดถึงประเทศไทยของเราไม่ได้มีดีแค่เรื่องอาหารนะคะแต่ว่าเรื่องของการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยก็โอ้โหติดอันดับโลกเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ ไม่แพ้ใครจริงครับ
เลิศที่สุดนะคะอย่างล่าสุดเลยค่ะจังหวัดภูเก็ตและภาคอีสานนะคะก็ได้จัดให้อยู่ในอันดับแรกของ50อันดับสถานที่ยอดเยี่ยมของโลกปี66ค่ะ นิตยสาร Time นิตยสารข่าวรายสัปดาห์ชื่อดังของสหรัฐอเมริกา ได้จัดอันดับ 50 สถานที่ยอดเยี่ยมของโลกประจำปี 2566 หรือ 2023 World's Greatest Places ซึ่งที่น่ายินดีนะคะก็คือจังหวัดภูเก็ตของเรารวมถึงภาคอีสานของประเทศไทยติดใน 50 อันดับนี้กับเขาด้วยค่ะอย่างภูเก็ตนะคะนิตยสาร Time ก็บอกว่าเป็นเมืองที่มีทิวทัศน์ทางธรรมชาติ และหาดทรายที่สวยงาม อีกทั้งยังมีการผสมผสานทางวัฒนธรรม จากงานเทศกาลต่างๆที่ลงตัว มีโรงแรมที่พักหลายระดับหลายราคา เหมาะแก่การท่องเที่ยวเป็นครอบครัว ส่วนภาคอีสานก็ถูกมองว่าเป็นสถานที่ที่อาหารนั้นมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆ เช่นส้มตำลาบต้มแซ่บที่รสชาติเผ็ดและเปรี้ยวที่สำคัญนะคะยังอุดมไปด้วยสมุนไพรต่างๆ นอกจากนี้ค่ะภาคอีสานยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากมายอีกด้วย สำหรับการจัดอันดับในครั้งนี้นะคะมาจากการเสนอชื่อจากเครือข่ายของสื่อมวลชนและนักเขียนของนิตยสารไทม์จากทั่วทุกมุมโลกที่ร่วมเสนอส่งชื่อสถานที่ต่างๆเข้ามานะคะซึ่งก็แน่นอนว่าจะเป็นผลดีต่อการเรียกนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในบ้านเรามากขึ้นแน่นอนค่ะ
ถูกต้องครับพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวนะน้องแหวนเดือนหน้า
สงกรานต์แล
สงกรานต์จะมาถึง้แล้วนะฮะต้องบอกว่าเตรียมตัวรับมือกับนักท่องเที่ยวจำนวนมากได้เลยเพราะว่า
ว โอ้ทะลักทะล้นแน่นอน
อั้นมาหลายปีจากโควิดตอนนี้เราเปิดแล้วนะฮะมากันเต็มๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเลยร่วมมือกันนะฮะเตรียมตัวผลักดันเทศกาลสงกรานต์ให้เป็น World Best Festival เทศกาลที่ดีที่สุดในโลกครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปีนะฮะประเทศไทยจะมีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับจากหลากหลายประเทศนะฮะเพราะหลายคนเนี่ยอยากสัมผัสการเฉลิมฉลองปีใหม่แบบวิถีไทยที่มีการเล่นสาดน้ำกันจนเป็นเอกลักษณ์นะครับแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาทำให้สงกรานต์ในบ้านเราค่อนข้างเงียบเหงาไม่คึกคักเท่าเมื่อก่อนนะครับมาปีนี้ภาครัฐและภาคเอกชนเลยตั้งเป้าอยากให้งานเทศกาลสงกรานต์กลับมาสนุกสนานอีกครั้งโดยจะร่วมกันผลักดันให้สงกรานต์เป็นหนึ่งใน World Best Festival เทศกาลที่ดีที่สุดในโลกที่ทุกคนทั่วโลกต้องมาเยือนคาดว่าเม็ดเงินในไตรมาสที่2นะครับน้องแหวนจากการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมากถึง 2,000 ล้านบาทเลยครับ
ว้าวและอย่างเซ็นทรัลนะคะก็เป็นหนึ่งในภาคเอกชนที่จับมือกับกระทรวงวัฒนธรรมในแต่ละจังหวัดเตรียมเอาเอกลักษณ์ค่ะและวัฒนธรรมท้องถิ่นไปอยู่ในห้างสรรพสินค้ารวมถึงร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยและประเพณีที่ดีงามโดยจัดให้มีการสรงน้ำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั่วไทยนะคะในทุกๆสาขาเลยค่ะเน้นชูการท่องเที่ยวทั้งเมืองหลักและเมืองรองไปพร้อมกันนอกจากนี้นะคะยังไม่ทิ้งกิจกรรมสนุกสนานสำหรับคนรุ่นใหม่อีกมากมายซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรม Summer Edition ที่คาดว่าจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวและเม็ดเงินให้สะพัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะช่วงนี้ประเทศไทยเราเงินทองไหลมาเทมาคือคึกคักใช่ครับ
กำลังครึกครื้นเลยทีเดียว ค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราจะพาไปดูบรรยากาศการแจกบัตรหน้ามหกรรมความบันเทิง 53 ปีดีต่อใจนะฮะที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตต้องบอกว่าแฟนคลับเรามาแบบเยอะมากๆกลับมาติดตามบรรยากาศช่วงหน้าครับ เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตคนเยอะ
แน่นมากใช่ค่ะ
มากๆจริงๆนะฮะพนักแสดงช่อง 3 นะครับเขายกทัพกันไปแจกงานเข้าบัตรมหกรรมความบันเทิงนะครับ Be Love Festival 53 ปีดีต่อใจกันถึงที่เลยครับ เหลืออีก 6 วันเท่านั้นนะฮะจะถึงงานมหกรรมความบันเทิง Be Love Festival 53 ปีดีต่อใจ งานฉลองครบรอบ 53 ปีของช่อง 3 กันแล้วนะครับเมื่อวันนี้ทีมนักแสดงช่อง 3 นะฮะก็แท็กทีมไปแจกบัตรเข้างานกันแบบฟรีๆที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับนำทีมโดยยูโดทันทัศน์ปีเตอร์แพนเฟิร์สพลดาป๊อปปี้รัชพงศ์นะครับเต้ชยพัฒน์แคร์ฉัตรธลิกาพีพีปุณปีดีนะครับและอีกมากมายเริ่มแจกกันเวลา 11 โมงนะครับแต่เชื่อไหมฮะว่าแฟนๆเขาไปรอกันตั้งแต่ 6 โมงเช้า
โอ้โห
โอ้โหเรียกกันว่าไปรอตั้งแต่ก่อนห้างเปิดเลยนะฮะพอห้างเปิดปุ๊บใช้เวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงนิดๆแจกบัตรทั้งหมด 3,000 ใบเกลี้ยงเลยครับและอย่างที่รู้กันนะฮะว่างานฟุตบอลช่อง 3 ปีนี้เราจัดงานกันที่สนามฟุตบอลศูนย์กีฬาธรรมศาสตร์รังสิตนะครับใครที่อาจจะไม่ชินทางแถวนั้นหรืออาจคิดว่าไกลไม่อยากขับรถไปรวมถึงกังวลเรื่องที่จอดรถนะครับทางช่อง 3 ก็เลยร่วมกับคสมก.จัดรถประจำทางสาย 510 นะครับให้บริการตลอดเส้นทางตั้งแต่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับวิ่งเข้าเส้นพหลโยธินต่อด้วยวิภาวดียาวไปจนถึงหน้าธรรมศาสตร์รังสิตเลยนะฮะโดยให้สังเกตบริเวณหน้ารถนะครับจะติดป้ายไว้ว่างานฟุตบอลช่อง 3 ครับเราไปฟังเสียงนักแสดงที่ไปแจกบัตรกันเมื่อวานครับ
วันงานแน่นอนก็ต้องพบกับโชว์สุดแบบอลังการอยู่แล้วจากพวกเรานะคะเหล่านักแสดงช่อง 3 ร่วมกว่า100ชีวิตเลยค่ะ แล้วก็ไฮไลท์นะคะก็คืองานฟุตบอลค่ะช่อง 3 นะคะ ที่มีอยู่แล้วทุกปีเนาะปีนี้ก็เป็นสีเหลืองกับสีม่วงค่ะ ก็ใครรักใครชอบใครนะคะ ก็ส่งเสียงเชียร์มาด้วย พวกเราตั้งใจทั้งผู้ชายก็ตั้งใจเตะบอล <laughs> ส่วนพวกเราก็ตั้งใจแบบซ้อมร้องซ้อมเต้นให้พร้อมค่ะ เพื่อแฟนๆช่อง 3 ทุกคนแน่นอนค่ะ
ก็คือพร้อมฮะทั้งแบบว่าซ้อมบอลแล้วก็มีซ้อมโชว์สำหรับผู้ชายแล้วก็มีซ้อมโชว์มีแบบมีร้องเพลงมีอะไรด้วย ก็เต็มที่เพื่อแฟนๆอยู่แล้วครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผม
เรื่องการซ้อมบอลเหรอครับ ผมว่าดีขึ้นครับ เพราะว่าซ้อมมาประมาณ 5-6 ครั้งแล้ว ฟอร์มดีขึ้นครับ แต่คนน้อยลงทุกครั้ง เอาจริงๆต้องบอกว่านักกีฬาของเราเนี่ยช่อง 3 หลายคนเนี่ยเขาติดงานกัน ก็เลยมีมาบ้างไม่มาบ้าง แล้วก็เนี่ยก็ใกล้วันจะแข่งแล้ว ผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็จะพร้อมแล้วก็มาซ้อมกันเยอะขึ้นครับ ยังไงก็ฝากด้วยทั้งสีม่วงและก็สีเหลือง ผมว่ายังไงโหดทั้งสองทีมอยู่แล้ว
ใครที่ไม่ได้วันนี้ไม่ต้องเสียใจไปไปรับหน้างาน ใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ตัดสินใจซะแล้วก็ไปวันนั้นซะครับ
ฝากด้วยนะครับ งานนี้บอกเลยว่าไม่ได้เจอกันนาน เรามีอะไรให้เซอร์ไพรส์กันมากมาย แล้วก็สนุกมันฮาแล้วก็ เตรียมเสียงกรี๊ดคุณมาไว้ดีๆนะฮะทุกคนฝากด้วยครับ
ก็ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ เจอกันวันที่ 26 ครับผม
ต้องบอกเลยว่า 3 ปีที่ไม่ได้จัดนี้อั้นกันเต็มๆนะฮะทั้งโชว์ทั้งทุกอย่างเต็มที่แน่นอน
อันเนาะ
เหมือนที่บอกว่าใครไม่ได้ไปรับบัตรเมื่อวานนะครับ ไปรับหน้างานได้วันอาทิตย์เวลา 11 โมงเป็นต้นไปนะฮะแจกบัตรหน้างานรีบตัดสินใจและรีบไปรับรองสนุกคึกคักแน่นอน
เนาะมันแน่
ส่วนผมก็ไปเหมือนกันนะฮะเพราะผมต้องไปดูว่าอาหารการกินเป็นอย่างไรบ้าง
อุ้
รับรองว่าเต็มที่แน่นอนนะฮะ
ยก็แปลว่า อาหารในงานต้องดีแน่ๆ
ใช่ครับเอาละครับวันที่เจอกันนะฮะงานฟุตบอลช่อง 3 ที่ศูนย์กีฬาธรรมศาสตร์รังสิตครับ
งานฟุตบอลช่อง 3 ของเรานี่หายไปหลายปีจริงๆนะคะอย่างที่วินว่าเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยนักแสดงช่อง
ใช่ครับ
3เขาจัดเต็มกันแน่นอน
ถูกต้องครับ
และถ้าพูดถึงไฮไลท์ของงานนี้เนี่ยนอกจากการฟาดแข้งของเราบรรดาดาราหนุ่มๆแล้วเนี่ยฟาดแข้งฟาดแข้ง
ฟาดแข้งเลย ฮะ
ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็คือโชว์สุดยิ่งใหญ่นั่นเอง
ใช่ครับ
ทุกคนตั้งตารอคอยนะแล้วบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยมีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ เรียกว่าเป็นมหกรรมที่หลายคนคิดถึงจริงๆนะคะสำหรับงานฟุตบอลช่อง 3 ซึ่งปีนี้มาในธีม Beloved Festival กับการส่งความสุขให้กับแฟนๆช่อง 3 ที่ให้กำลังใจกันมาตลอดเป็นระยะเวลา 53 ปี ยิ่งใกล้วันงานนักแสดงแต่ละคนเขาก็ตบเท้าเข้ามาซ้อมกันอย่างจริงจัง ทั้งร้องทั้งเต้น บอกเลยว่าจัดเต็มเพื่อแฟนๆช่อง 3 ไม่ให้ผิดหวังแน่นอน ซึ่งครั้งนี้นะคะก็นำทีมโดยณเดชน์ เจมส์มาร์ เต้ยจรินพร เก้านพเก้า บอยปกรณ์ กองทัพพีค ริววชิรวิทย์ มาสุ แยมมัธิรา และอีกหลายคน ใครอยากรู้ว่าโชว์ของพวกเขาจะพิเศษยังไง และพวกเขาเตรียมตัวกันถึงไหนแล้ว เราไปฟังเสียงพวกเขากันค่ะ
หอบครับ
วันนี้มาทั้งซ้อมเต้นด้วยซ้อมร้องด้วย
ใช่ ใช่แล้วไม่ได้เต้นมานานครับพอเต้นไปก็สนุกสนุกแล้วก็อยู่ดีๆก็เริ่มรู้สึกแบบหายใจแรงเบาๆ <laughs> คือถ้าเต้นแบบ เร็วมากเพลงเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้แบบตื่นเต้นนิดนึงแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเพราะว่าพี่ๆเขาก็ใจเย็นกับพวกเราครับ
ดีใจที่บรรยากาศแบบนี้ได้กลับมาให้กับแฟนๆที่ชื่นชอบแล้วก็รอคอยดูฟุตบอลช่อง3อีกครั้งหนึ่งเราหวังว่าจะมีอากาศเย็นๆร่มๆนะให้กับคนที่ไปดูกันสดที่สนาม
เราได้กลับมาทำโชว์แบบเป็นกีฬาช่องแบบนี้อีกแล้วนะคะ ดีต่อใจทุกๆโชว์แหละ เพราะว่ามันเป็นการกลับมารวมตัวกันเนาะของแฟนๆช่องด้วย แล้วก็มารวมตัวกันของพี่น้องนักแสดงทุกๆคนด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบทุกคนน่าจะรอคอย
ครั้งแรกเลยฮะครั้งแรกเลยก็บอกว่าเพลงค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าจะเป็นเพลงแรปนิดนึงฮะมัน ผมไม่เคยร้องเพลงแรปมาก่อน แต่ก็พยายามฮะเต็มที่แน่นอนอยู่แล้วฮะสามารถเตะบอลเสร็จแล้วก็วิ่งมาเต้นต่อเต้นต่อแล้ววิ่งกลับไปเตะบอลต่อได้ฮะ
โชว์เนี่ยเป็นโชว์ที่สนุกสนานแน่นอน แล้วก็โชว์ของทีมผมเนี่ยเป็นโชว์ของแบบว่าแก๊งชายโฉด แก๊งชายล้วนแฟนๆของน้องๆทุกคนที่ได้เข้ามาอาจจะเป็นครั้งแรกของแฟนๆทุกคนด้วยหลาย ๆ คนที่ได้เข้ามาเชียร์ฟุตบอลช่องครั้งแรกก็อยากให้สนุกแล้วก็ประทับใจกับฟุตบอลช่องครั้งนี้ครับผม
เชื่อว่าวันอาทิตย์นี้ทุกคนได้เต็มอิ่มกับความสุขกันแน่นอนนะคะเพราะว่านอกจากโชว์สุดพิเศษที่พวกเขาเตรียมมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้กันแล้วว่าปีนี้สีเหลืองหรือสีม่วงจะชนะการแข่งขันฟุตบอลแมตช์นี้นะคะเพราะว่าดูจากลีลาการซ้อมของพวกเขาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าสูสีมากนะ
ครับ จริงๆสีสูมากครับสีสูเลย
สีสูเลยนะ
จริงๆฮะ
ดูมีเก่งๆไว้ในใจไหม
โอ้โหไม่กล้าเลยโอ้โหออกก้อนที่ทายไม่ถูกจริง
ไม่ถูกเลยใช่ไหม
มันเป็นลุ้นกันตอนแบบตอนสุดท้ายอ่ะตอนยิงประตูก็มันมากๆฮะ
ต้องไปลุ้นที่สนามจริงๆค่ะ
แล้วต้องบอกเลยว่าทั้งเต้นทั้งฟุตบอลทุกอย่างเรียกว่าครบโดสได้กันครบจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมครับว่าอาทิตย์นี้แล้วนะฮะที่ศูนย์กีฬาธรรมศาสตร์รังสิตครับ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับคืนนี้นะฮะสะใภ้สายสตรองเสนอเป็นตอนจบแล้วนะฮะเรามาดูซิว่านี่นะครับระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้จะลงเอยกันยังไงน่าลุ้นจริงครับ
<laughs>
ดูจากตัวอย่างตอนสุดท้ายนะฮะต้องบอกเลยว่าน่าติดตามมากๆเพราะตอนสุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าแม่สามีที่รับโดยพี่หน่อยบุษกรนะครับกับลูกสะใภ้สายสตรองอย่างน้องนิชาจะปิดฉากลบแล้วมารักกันได้จริงๆหรือเปล่านะฮะงานนี้คนดูที่คนที่ลำบากใจสุดๆก็คือพระเอกของเราคือพลนวัฒน์นั่นเองนะครับต้องมารอดูว่าเขาจะทำยังไงเพราะฝั่งหนึ่งก็แม่อีกฝั่งหนึ่งก็ผู้หญิงที่รักติดตามบทสรุปในละครสะใภ้สายสตรองได้เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด3 plus นะครับและอย่าลืมเข้าไปพูดคุยพร้อมติดแฮชแท็กนะครับสะใภ้สายสตรองตอนจบระหว่างที่ดูละครกันด้วยนะครับ ส่วนละครที่จะมาต่อในวันพรุ่งนี้ก็คือละครเรื่องหมอหลวงนะฮะผลงานการแสดงของพระนางมาริโอเมาเลอร์และคิมเบอร์รี่นะครับที่เคยสร้างเรตติ้งถล่มทลายมาแล้วถ้าใครคิดว่าหมอหลวงนะครับคือภาคต่อของทองเอกหมอยาท่าฉลงจะบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับเนื้อเรื่องไม่เกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกันเลยเพราะหมอหลวงเป็นเรื่องราวของวงการแพทย์แผนโบราณนะครับพร้อมเล่าเกี่ยวกับสมุนไพรที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยแต่มีการตีความคนละแบบกับทองเอกหมอยาท่าฉลงครับเพราะฉะนั้นติดตามดูกันยาวๆไปเลยนะฮะทั้งตอนจบของสะใภ้สายสตรองในวันพรุ่งนี้ตอนแรกของหมอหลวงนะครับ ในเวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด3 plus ครับ
น่าดูมากเลยนะเป็นอีกหนึ่งละครที่หลายคนรอคอยเลยทีเดียวค่ะ
ทั้งสองเรื่องเนาะ จริงๆเห็นด้วยครับ
ค่ะ และปิดท้ายเบรกนี้นะคะ ด้วยบรรยากาศการแข่งขันเต้นนานาชาติ ATOD International Dance Competition 2023 รอบชิงชนะเลิศค่ะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงวัฒนธรรม และสมาคม ATOD เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชน จัดการแข่งขันเต้นนานาชาติ ATOD International Dance Competition 2023 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีหม่อมหลวงปริยพันธ์ศรีธวัฒน์นายกสมาคม ATOD เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชน ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย และกลุ่มพันธมิตร พร้อมกับอีก 96 สถาบันการเต้น โดยมีผู้เข้าร่วมแข่งขันนะคะจาก 21 เชื้อชาติ แบบ filming ล่วงหน้าไปยังผู้ตัดสินณประเทศออสเตรเลีย และแบบแข่งขันบนเวทีโรงละครอักษรากว่าพันคน ตลอดระยะเวลากว่า 9 วัน ซึ่งในทุกวันนะคะก็ได้รับเกียรติจากทูตานุทูตจากนานาประเทศ ร่วมเป็นประธานมอบรางวัล ไม่ว่าจะเป็นเจน ราเคนคอช ที่ปรึกษาสถานทูต เอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย พร้อมด้วยคุณลิปิก้ากำลังชัย รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม คุณกอบการวัฒนวรางกูล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา โดยรางวัลคะแนนรวมสูงสุดประเภทบุคคลนะคะ ตกเป็นของพิชยาดาลอยกุลนันท์ซึ่งผู้ได้รับรางวัลคะแนนรวมสูงสุดนั้น ก็จะได้ทุนการศึกษา ไปร่วมแข่งขันเต้นนานาชาติต่อในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยค่ะ
ครับ แหมเต้นเก่งทุกคนเลยนะฮะ
ค่ะ
Daily CT ช่วงหน้านะฮะคุณซีจะพาไปติดตามนะฮะความเก๋ของเกาหลีใต้กับญี่ปุ่น เพราะต่อไปนะเขาจะเป็นการใช้โดรนแบบไร้คนขับส่งของข้ามประเทศกันครับเราช่วงหน้ามาดูเขาทำยังไงครับ
ว้าว
มาติดตามข่าวไอทีกับ Daily C3 ดิฉันซีฉัตรปวีค่ะ ทุกข่าวไอทีที่ช่วยยกระดับสังคมไทยนะคะ คุณผู้ชมในยุคนี้นะเรามีการเรียกบริการรถต่างๆเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันมากยิ่งขึ้น แต่ก็มีช่องว่างนะคะของตัวแพลตฟอร์มอยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งมีกลโกงบางประเภทที่เกิดขึ้นมาในสังคมทำให้เราต้องจ่ายค่าโดยสารที่แพงเกินกว่าความเป็นจริง และอาจจะเกิดปัญหาตามมาได้ ลองไปเรียนรู้ trick ที่ในการระวังตัวแบบนี้พร้อม ๆ กันค่ะ มีผู้ใช้ Facebook ออกมาโพสต์เตือนภัยกันใหญ่เลยค่ะ เรื่องกลโกงแอปเรียกรถที่ทำให้จ่ายค่าโดยสารแพงขึ้นแพงขึ้น โดยได้ใช้แอปเรียกรถจากอ่อนนุชไปเฉลิมพระเกียรติ 28 ระยะทางเดินทางประมาณ 13 กิโลรวมๆ ซึ่งปกติก็จ่ายประมาณ 130-150 บาทใช่ไหมคะ ครั้งนี้รอนานมาก เพราะไม่มีคนขับกดรับ รอพักใหญ่ๆ มีคนขับกดรับจนได้ แต่ข้อมูลรถที่ขึ้นไปในแอปเป็นโตโยต้าสีบรอนซ์พอมาถึงเป็นมาสด้าสีแดง ด้วยคนขับบอกว่าเอารถไปซ่อม เลยเปลี่ยนมาใช้คันนี้ เมื่อขึ้นรถคนขับบอกว่าเวลาเรียกรถแล้วไม่มีคนขับกดรับค่าบริการก็จะแพงขึ้น เพราะรัศมีรับงานไกล พอไปถึงปลายทางค่ารถพุ่งเป็น 849 บาท คนเรียกก็ต้องยอมจ่ายนะ เพราะว่าราคาขึ้นในแอปเป็นราคานั้นจริงๆค่ะติดต่อผู้ให้บริการในแอปก็พบว่าคนขับแอบเปลี่ยนหมุดปลายทางจากตรงเฉลิมพระเกียรติไปปทุมธานีค่ะคุณ เลยทำให้ค่าบริการแพงขึ้น และนี่คือช่องโหว่ที่จะทำให้เรารู้เท่าทันเรื่องราวการใช้งานต่างๆ เพราะฉะนั้นแล้วก็ตัดสินใจให้ดีก่อนขึ้นรถแล้วกันนะคะ ช่วงนี้ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเพราะเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นล่าสุดเตรียมใช้โดรนไร้คนขับส่งของจริงข้ามประเทศแล้วค่ะ เพราะว่าการขนส่งทางอากาศนั้นมันเป็นที่ต้องการมากขึ้น ปัจจุบันเลยมีโดรนที่ถูกพัฒนาเพื่อใช้ขนส่งสินค้าทางอากาศ โดยปราศจากคนขับเลยละค่ะ โดรนนี้จะมีการใช้ขนส่งในเกาหลีและข้ามประเทศไปยังญี่ปุ่น ซึ่งตอนนี้ได้เซ็น MOU กับ Skyscape Japan บริษัทที่บริหารจัดการจุดขึ้นลงโดรน ในการเตรียมพร้อมขนส่งสินค้าข้ามประเทศในระยะทางกว่า 155 กิโลเมตร เรียกได้ว่าเป็นการใช้โดรนส่งของข้ามประเทศเป็นครั้งแรกในเอเชียเลยล่ะ โดรนของพลาน่าสามารถรองรับผู้โดยสารพร้อมกับคนขับได้ 6 คน ห้องโดยสารสามารถถอดที่นั่งออกให้กลายเป็นโดรนขนส่งสินค้าได้ รุ่นปัจจุบันนั้นเป็นเครื่องไฮบริดใช้น้ำมันกับมอเตอร์ไฟฟ้ามาพร้อมใบพัด 6 ตัวทำความเร็วสูงสุด 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยจะบินได้ไกลถึง 804 กิโลเมตร แต่เวอร์ชันถัดไปจะหันมาใช้พลังงานไฮโดรเจน เพื่อให้ได้ระยะทางที่ไกลยิ่งขึ้นค่ะ นวัตกรรมด้านการขนส่งนี้จะอัปเกรดกันมากขึ้นและจะไปไวสุดๆนะคะ เพราะว่านอกจากเพิ่มความสะดวกตอบโจทย์ความต้องการได้แล้ว ที่สำคัญเลยคือลดปัญหาต่างๆ ด้านการใช้เวลาหรือว่าใช้แรงงานด้วยนะคะ ส่วนจะมีในประเทศไทยอีกนานแค่ไหนรอติดตามกันต่อไปนะคะ ช่วงนี้ส่งต่อไปที่ข่าวสามสีเลยค่ะ
ขอบคุณคุณซีฉัตรปวีนะคะ
ขอบคุณมากครับปิดท้ายวันนี้นะฮะเชื่อว่าคอเพลงลูกทุ่งทั้งหลายนะครับไม่มีใครไม่รู้จักก้องล่าลูกไทยนะฮะท่านเป็นอดีตนักจัดรายการวิทยุชื่อดังนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของเวทีไทยวันนี้ท่านเปิดสถานบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดนะฮะจากที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีแฟนรายการโทรมาที่หน้าไมค์
ค่ะ
แล้วก็ระบายความเศร้าเนื่องจากว่าลูกชายเนี่ยติดยาเสพติดครับ ก้องล่าลูกไทยหรือก้องล่าภูวดลอานนท์นะครับอดีตนักจัดรายการวิทยุชื่อดังและผู้บริหารลูกทุ่งเวทีไทยที่คอลูกทุ่งต้องรู้จักเป็นอย่างดีนะครับในสมัยที่ท่านจัดรายการครั้งหนึ่งมีแฟนคลับโทรเข้ามาปรึกษาหน้าไมค์นะครับบอกว่าลูกติดยาจะทำยังไงดีวันนั้นฟังแล้วรู้สึกเศร้ามากนะครับเลยเกิดความคิดอยู่ในใจตลอดว่าจะทำยังไงถึงจะช่วยเขาได้ก็เลยเริ่มต้นใช้ที่ทำงานของตัวเองนี่แหละครับซึ่งเป็นสตูดิโอผลิตรายการที่ผลิตรายการนี่นะฮะทำเป็นสถานเลิกยาเสพติดเพื่อแฟนคลับโดยเฉพาะวันนั้นนะฮะมีโปรดิวเซอร์ช่างตัดต่อเจ้าหน้าที่ทุกแผนกไม่เว้นแม้แต่แม่บ้านนะฮะก็ต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้ป่วยในการเลิกยาครับซึ่งต่อมานะฮะผู้ที่ติดยาทราบข่าวก็ติดต่อเข้ามาเพื่อต้องการบำบัดให้มากขึ้นนะครับเลยทำให้บริษัทที่ทำธุรกิจเพลงนะครับล่าสุดภูฟ้าเอ็นเตอร์ไพรส์นะครับก็เลยเปิดสถานบำบัดผู้ติดยาเสพติดเอกชนนะฮะที่มีหลักว่าเป็นการบำบัดอย่างปลอดภัยนะครับเปิดขึ้น3สาขาสาขาที่1ก็คือภูฟ้าเลสโฮมที่กรุงเทพนะครับนอกจากนี้ยังมีสวรรค์อินเตอร์เนชั่นแนลที่หัวหินและภูตะวันเลสโฮมที่เชียงรายนะครับทุกที่นะฮะมีสภาพแวดล้อมที่ดีมีกิจกรรมที่ดีมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำช่วยเหลือเป็นทางเลือกให้กับผู้ที่ต้องการรักษาการติดยาเสพติดนะครับที่มีความเป็นส่วนตัวด้วยครับ
และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการข่าวสามสีแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดย์แฮร์และชุดพิธีกรจาก
ครับ
Royal Ivy Regatta วันนี้แหวนและพี่มาวินต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ